ใหม่ที่จะออกมาครั้งที่ห้านี่นะให้วิชาดีเต็มร้อยเพิ่มวิชาไปอีกห้าวิชานะ
ค่ะ สุดยอด
ทำไงจึงเกิดสงคราม
ค่ะ
ทำไมคุณแตงโมทำไมถึงจมน้ำตายอ่านฉะนั้นเราอ่านตามตัวเลขตอนที่เราพูดวันวันนั้นเราออกอากาศ
อ๋อ ค่ะ
ห้าโมงเย็นวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะเขาตกเขาตกเขาตกน้ำนี่วันที่ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้รู้เขาตกน้ำเรื่องเราอ่านตามตัวเลขถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะกว่าเขาจะได้ร่างมาก็เป็นเป็นวันที่ยี่สิบหกบ่ายโมง
ค่ะ
สิบสามนาทีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณหมอพรทิพย์ ก็ไปชันสูตรเขาบอกว่าก่อนตกเรือนี่นะเขาจะมีบาดแผลนี่นะทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่นะทั้งมีทั้งทั้งของมีคมมีประมาณยี่สิบสองแผล
ค่ะ
ยี่สิบสองแผลนะตามตัวเลขที่เราอ่านถูกฆาตกรรมเนี่ยไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดนะอืม
ฆาตกรรมแล้วนะพอฆาตกรรมสิมันตัวเลขมันพูดกันไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมาใช่ไหมคนที่มารับผิดชอบนี่มันก็หนีเลยพอหนีแล้วนะลมหายใจของเขามันตกถูกทำลายเขาลมหายเขาหมดลมหายใจก็หมายถึงว่าทำเขาตายก็จับเขาโยนลงเรือถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะแปลไปตามตัวเลข
โอ้โหทำไมตัวเลข
ตามตัวเลขเป๊ะเลย
น่ากลัวมาก
ตัวเลขนี้มันคุกคามมันน่ากลัวตามที่เราทายออกไปนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
จะถูกคุกคามอย่างไม่เป็นธรรม
ค่ะ
อย่างโหดเหี้ยมที่สุดเขานะก่อนจะสิ้นใจนะเขาว่าวุ่นสั่นสะเทือนน่าสงสารเพราะฉะนั้นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตำรวจไม่รู้ประชาชนรู้มีคนห้าคนอยู่ในเรือทำไมต้องไปหา พยานอีกเจ็ดสิบเก้าสิบปากเพื่ออะไร
ค่ะใช่
ไม่มีเหตุผลเลยป่านนี้เหตุการณ์ก็ยังไม่จบ
ใช่ ค่ะ
ถามว่ามันจะจบไหมมันจบ แต่มันก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ชอบมาพากล
ใช
มันเรื่องง่ายๆหมูหมูมีคนอยู่ห้าคนตกเรือแล้วคนข้างนอกเขาจะไปรู้เรื่องเรื่องได้เหรอถูกไหมฮะ
่ ถูกค่ะ
ก็ยังไม่จบก็ยังไป ทำอะไรยืดยื่นเอ่อ ยื่นเยอะยาวนานไปอีก
ใช่ เป็นเหมือนเป็นคดีที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมในประเทศไทยได้เลยนะคะอาจารย์แม่
มันมายุติธรรมแล้วอยู่ตอนนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าจบแบบไม่สวยนี่นะ
ค่ะ
จบแบบไม่ถูกต้องยุติธรรมนี่นะกฎหมายไทยแย่เลย
ใช่แย่เลยนะ
แย่เลย
อ่าไปพิจารณาตัวกันดีๆหลายๆฝ่ายนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะประชาชนคนส่วนมากจะไปพึ่งใคร
อย่าทำให้ ค่ะ ค่ะใช่ถูก
ถูกไหมฮะ แม้คนนั้นคนเรานี่นะไม่ได้หูหนวกตาบอดทุกคนก็รู้รู้เท่าทันกัน
ค่ะ ใช่
มีอย่างเหรอ ตกเรือตกเรือไม่ช่วยกันเหรอเรายังขับเรือหนีอีกจับเขาโยนลงน้ำแล้วขับเรือหนีไปวางแผนกันว้าวุ่นก็กลับมาใหม่อีก
ใช่
เพราะฉะนั้นนะนี่แหละคนเรามันมันมันอะไรนะมันเวรกรรมแต่พี่พี่ก็ไม่อยากจะโทษใครหรอกพี่พี่ก็สงสารแต่พี่ก็มันโหดเหี้ยมเกินไป
ค่ะ ใช
แต่มันก็มัน่ก็น่าสงสารน่ะไม่มีใครอยากผิดพลาดหรอกนะ
ค่ะ
ถ้าเราดูตามตัวเลขก็นะเราก็น่าสงสารเขาหรอกแต่ เราก็เสียใจ
ใช่เสียใจจริงๆค่ะ
เสียใจมากเลยเสียใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมสะเทือนใจ
ค่ะ
เศร้านะ
เศร้ามาก
ถ้ามองเห็นตัวเลขจะยิ่งน่าสงสารจะยิ่งเศร้าเลย
อืม
เราอ่านตามตัวแปรทุกขั้นตอนเลยนะมันทำอยู่สี่มุมมุมนี้อ่านว่ายังไงมันจะมีตัวถามตัวตอบตัวสรุป
ค่ะ ค่ะ
พี่เลยบอกจะบอกว่า ตอนที่อ่าห้าเจอแปดใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกถ้าตัดสินใจไม่รอบคอบผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงแล้วก็สองเจอห้าเขาบอกว่าอ่าจะมีเรื่องกังวลใจ
อืม
กังวลปนเศร้าจะเสียรู้ผู้ใกล้ตัวแล้วก็เลขสิบก็คืออายุเขาสามสิบสามสิบเจ็ดมันสิบใช่ไหมไปเจอเลขห้าตรงตรงคู่ตรงช่องคู่นี่นะเขาเรียกมันเป็นตัวเลขมันเป็นเลขของมันไปเจอเลขลางร้ายเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
อ่าเขาเขาบอกโชคร้ายจะจู่โจมเข้ามาโดยที่ตัวเองไม่คาดคิดจะต้อนชีวิตให้จนมุมไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์และจิตใจไม่ให้หวั่นไหวได้เพื่อเพื่อภัยกำลังมาถึงตัว
ค่ะ
มันจะมีบอกละเอียดมากเลยยิ่งยิ่งก็ตาเห็นอีก
อืม ค่ะ
พี่บอกถ้าเผื่อตัวเลขมันบอกแล้วนะเชื่อได้เลย
เชื่อได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะใครมีตำราอยู่ในมือแล้วนะขยันอ่านขยันอ่านเราจะได้ประโยชน์มหาศาล
ค่ะ
สวัสดีครับซูดินเลขฟ้าลิขิต คราวนี้เรามาดูตัวเลขของคุณแตงโมนิดากันว่าช่วงจังหวะชีวิตของเธอเป็นอย่างไรทำไมถึงได้เสียชีวิตภาพรวมรายปีองค์เทวดาตกสิบเจอสาม เลขลางร้ายอันดับหนึ่งเงื้อมือมัจจุราชพร้อมพิฆาตสรรพสิ่งทั้งหลายได้ภายในพริบตาและตำแหน่งตัวเองตกถูกทำลายอาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพร้ายแรงหรือเกิดอุบัติเหตุแบบฉับพลันหรือมีเหตุการณ์ใดๆที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมีเรื่องกดดันจากสี่เจอสี่จะถูกกีดกันไม่ให้สะดวกจะเจอทางตันของชีวิตและจะต้องพบกับเรื่องสะเทือนใจเพราะตกเลขเก้าเจอสี่ไม่สงบอยู่ท่ามกลางปัญหาส่วนภาพรวมรายเดือนที่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเดือนที่คุณแตงโมเสียชีวิต จากตัวเลขรายงานว่าให้ระวังเรื่องเสียรู้คนใกล้ตัวเพราะตกเลขห้าเจอสอง และจะอยู่อย่างน่าเบื่อหน่ายถ้าตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงจากตัวเลขห้าเจอแปดและให้ระวังในสิ่งที่เห็นว่าดีจะกลับตาลปัตรได้ในเดือนนี้ที่คุณแตงโมเสียชีวิตตัวเลขรายงานอีกว่าให้ระวังเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจระวังอุบัติเหตุและเหตุการณ์ใดๆที่ไม่คาดฝันจะไม่สงบจะอยู่ท่ามกลางปัญหากับคนที่มาเกี่ยวข้องในเรื่องของหน้าที่การงานก็ตกลงกันไม่ได้เพราะคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมาจากเลขเจ็ดเจอสี่ บทสรุปจะไม่สงบอยู่ท่ามกลางปัญหาจะเห็นว่าตัวเลขที่รายงานออกมาจากวันเดือนปีเกิดสามารถใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ให้อยู่ในความไม่ประมาทถ้าเรารู้เท่าทันจากวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขก็สามารถเป็นไฟฉายส่องนำทางของชีวิตได้สำหรับวันเดือนปีเกิดของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้ผมตั้งใจจะทยอยลงทุกดวงชะตาโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ดวงตกส่วนท่านใดต้องการตรวจดวงชะตาในแต่ละปีแต่ละเดือนก็สามารถเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า แล้วทักมาสอบถามกันได้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ